เอาครับและในตอนนี้ผมมาเดินทางถึงที่โทชิงกิซึ่งเป็นพื้นที่ อาร์ แอนด์ ดี ของ Honda Automobile นะครับในส่วนของ จุดนี้เนี่ยถือเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่านอกจากที่จะไปได้ร่วมชมงานนะครับตัวรถหลากหลายรุ่นภายใน Japan Mobility Show แล้วเนี่ย หลายคันครับที่อยู่บนเวทีที่บอกแล้วว่าจะมีการเปิดตัวในอนาคตอันใกล้แต่ในครั้งนี้เราจะได้ขับเลยครับในตัวเทคโนโลยีหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นตัว Next Generation ของ eHEV เพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ชุดทางด้านหลังแบตเตอรี่ย้ายมาอยู่ตรงส่วนตัวกลางตัวรถ Honda Civic มันถูกพรางอยู่เราอาจจะไม่ได้เห็นรูปโฉมรายละเอียดของมันแต่ว่าก็จะได้ทดลองขับถึงเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนการตอบสนองที่บอกว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนอกจากนั้นในฝั่งของตัวหลายโมเดลที่คาดว่าจะเปิดตัวในไทยนะอย่างตัว เอ็น วัน อี ที่มีการเปิดตัวภายในงานครับในครั้งนี้เราจะได้ขับ Super One Prototype ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชัน Performance ของ เอ็น วัน อี รถ K-Car ในแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่าน่าจะเปิดตัวในไทยในปีหน้าที่จะถึงนี้มันเป็น Compact อี วี Performance นะปุ๊บเข้าโค้งเสียงขึ้นอ่ะค้างอ่ะแล้วก็ได้กำลังเร่งขึ้น โอ้โห เฮ้ย shift down โอ้โห เป็น feel ที่ได้อารมณ์เหมือนแบบรถคันนี้มีเกียร์จริงๆครับ ส่วนอื่นๆแล้วเนี่ยในฝั่งของเทคโนโลยี eHEV ที่มีการเปลี่ยนไปเขาจะมีบล็อกใหญ่ระดับ วี หก สามพัน ซีซี พร้อมกับแพ็คแบตเตอรี่ไซส์ใหญ่สำหรับรถในพิกัดที่ใหญ่มากกว่า ซี อาร์ วี ขึ้นไปนอกจากนั้นเราจะได้ทราบข้อมูลครับว่าในแพลตฟอร์มของตัว Honda ในเจเนเรชันที่กำลังจะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นซีดาน เอส ยู วี ไซส์กลางรวมถึงตัวระบบขับเคลื่อนต่างๆว่ามีอะไรบ้างไปดูบรรยากาศของกิจกรรมในการทดสอบครั้งนี้กันเลยครับ เอาละครับและในตอนนี้อยู่ใน station นะครับที่เดี๋ยวจะได้ทดลองใน Next Generation ของ eHEV คราวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นตัว Hybrid Generation ใหม่ที่มีการปรับหลายส่วนครับทั้งการทำงานระบบการเผาไหม้ในส่วนต่างๆการทำงานของตัวแพ็คของชุดมอเตอร์แล้วก็รวมถึงในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นตัว Generation ใหม่ของเซตแพลตฟอร์มที่จะมีการทำให้ตัว Body Rigid เองลดลงส่วนทางการพัฒนาที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับมันนุ่มขึ้นแต่ว่ามันจะทรงตัวดีขึ้นฝั่งของกำลังแรงม้าการทำงานของแพ็คแบตเตอรี่ที่บอกว่ามันจะสามารถให้ประสิทธิภาพและการทำงานเพิ่มมากขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะมันจะเป็นแบบไหนและในครั้งนี้เนี่ยเซตของชุดเกียร์จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งในรูปแบบจากเดิมที่เป็น Feel อารมณ์ความรู้สึกแบบ linear ที่มันเป็นเหมือนกับ ซี วี ที แต่ครั้งนี้มันจะมี step การเปลี่ยนเกียร์ครับ ที่เราเห็นภายนอกเนี่ยอาจจะบอกว่ามันยังไม่ได้เป็นตัวจริงนะ แต่นี่คือ next generation ของ Hybrid แล้วก็ body ที่คาดว่าอาจจะเป็นตัว Civic Gen ใหม่ ภายในยังถูกปิดอยู่ทั้งหมดนะครับ เอาละครับ แต่ในตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เกียร์มาย้ายมาอยู่ที่มือแล้วนะครับ บนหน้าจอทั้งหมดถูกปิดนะครับ ตอนนี้เร่งมา สี่สิบ เนี่ยเปลี่ยนไปเกียร์สี่ เกียร์ห้า แล้วนะครับ ก็จะมี feel ความรู้สึก เข้าไปเกียร์หก อ๋อ มี feel ความรู้สึกของการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ แล้วก็เสียงเนี่ยเข้ามาแบบชัดเลยนะครับ ความรู้สึกในการควบคุมครับ น้ำหนักพวงมาลัยช่วงล่าง มันแบบที่เขาบอกเลยนะ มีความรู้สึกของความนุ่มนวลที่เพิ่มมากขึ้นครับ ตัวสภาพเส้นทางแล้วก็โค้งที่เราทดลองกันเนี่ย อยู่ในมุมหักเลี้ยวที่ค่อนข้างแคบนะ แต่ก็มีช่วงจังหวะที่พอที่เราจะได้เติมคันเร่งบ้าง อ๋อ โอเค คราวนี้ได้ลายสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบถัดมาเราจะขอลองเล่น Paddle Shift นิดนึงนะครับ โอ้โห เกียร์เนี่ย มีช่วงจังหวะการขึ้นนะ ลองเบรกครับ อืม ความรู้สึกของการเร่ง การตอบสนองของแป้นนี่ขึ้นไวนะครับ แล้วก็ พอเราใช้เกียร์ปุ๊บ ช่วงจังหวะการเปลี่ยนตำแหน่งของตัว แป้นเนี่ย ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น manual shift เขาก็จะค้างเป็น manual ครับ กดฝั่งบวกค้างไว้ คราวนี้กลายเป็น auto ความรู้สึกอีกทีนึงเวลาช่วงของการเติมคันเร่ง แล้วก็สมมุติว่าเจอโค้งข้างหน้าปุ๊บนะ ถ้าผ่อนเท้านิดนึงเนี่ยเกียร์เปลี่ยน step ขึ้น แต่ช่วงการแตะเบรกเข้าโค้ง อันนี้ทดลองดู เกียร์ดึงลดตำแหน่งลงให้เลยครับ ในช่วง step แล้วก็เสียงเนี่ยโอ้โหมันมาก นี่เห็นไหมดึงลง มีจังหวะของเอ่อการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ให้รู้สึก แล้วก็เสียงอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบ การทำงานของท่อจริงๆ บวกกับเสียงสังเคราะห์ ซึ่งมีการเพิ่ม ตัวตำแหน่งของลำโพงอยู่ใน center ของตัวรถ ซึ่งจะทำให้เราได้ feel ความรู้สึกในแบบที่แบบมันมาก เอาละครับมาอีกหนึ่ง station นะครับที่เรียกว่า Next Generation ของ Hybrid นะฮะที่เป็นรูปแบบของ Small Size ครับในฝั่งของ Hybrid ของ Honda เนี่ย eHEV คราวนี้ Next Generation ที่มีการปรับเนี่ยทุกไซส์เลยนะที่เรามาในงานนี้ ตัวรุ่นที่เราได้ทดลองกันไปแล้วนะครับ อย่างตัวรถที่เป็นคอนเซปต์ในฝั่งของ Next Generation Sedan แต่ครั้งนี้เราจะได้ขับ Next Generation Small Size Hybrid ที่เป็นรูปแบบ เอส ยู วี ครับ ซึ่งก็อยู่ใน body ของตัว เอช อาร์ วี นั่นเอง ความแตกต่างนะ ถึงแม้ว่าภายนอกจะดูเป็น เอช อาร์ วี แต่ว่าจากข้อมูลที่เราได้เห็นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็น all wheel drive ครับ แล้วก็ถือเป็นครั้งแรกของ Honda เลยที่ปกติเนี่ย พอเวลาเป็น เอส ยู วี ในแบบที่เป็น all wheel drive ของ Honda ก็คือเป็น on demand ตัวระบบชุดขับเคลื่อนเนี่ย เครื่องยนต์เซตมอเตอร์ระบบไฮบริดจะอยู่เฉพาะทางด้านหน้า แล้วก็จะมีเพลาต่อไปทางด้านหลังอย่าง ซี อาร์ วี แต่ครั้งนี้เนี่ยใน เอช อาร์ วี ครับ ตัวเล็กบล็อก พันห้าร้อย ซีซี eHEV แต่ว่าเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ชุดทางด้านหลัง แบตเตอรี่ย้ายมาอยู่ตรงส่วนตัวกลางตัวรถ แล้วก็ได้กำลังการขับเคลื่อนออกตัวแบบนี้เนี่ยที่วิ่งไปเนี่ยนี่คือเครื่องไม่ได้ติดเลยนะ แล้วก็ทางด้านหลังรถเนี่ยมีมอเตอร์อีกตัวหนึ่งทำงานแบบ feel เหมือนกับ อี โฟร์ หรือว่าตัว อี โฟร์ Force นะครับ หรือว่า High โฟร์ อย่างเงี้ยนะครับสารพัดที่บอกว่าเป็นโฟร์ทั้งหลายคือเครื่องยนต์ไฮบริดขับเคลื่อนที่ล้อคู่หน้า แต่ว่าตัวทางด้านหลังเป็นรูปแบบของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนครับ เดี๋ยวไปทดลองขับกันแล้วเดี๋ยวไปดูfeeling การตอบสนองว่ามันจะแตกต่างขนาดไหน แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อที่ได้อารมณ์การตอบสนองถึงในเรื่องของการขับขี่ในแบบที่มีการ active เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวเสียงการทำงานของเครื่องยนต์ที่จะปรับเปลี่ยนไปด้วย อ่าแล้วเดี๋ยวมาทดลองนะครับว่าการที่ body ที่เป็น Next Gen Hybrid นะครับในไซส์เล็ก พันห้าร้อย ซีซี อย่างคันที่เราขับเนี่ยโฉมภายนอกอาจจะเหมือนกับ เอช อาร์ วี โฉมปัจจุบันนะ ถ้าเกิดปรับเปลี่ยนเรื่องของโหมดแล้วเนี่ย การตอบสนองนี่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ผมจะทดลองเรื่องของการขับขี่แล้วไปเลยครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเฮ้ย feel ความรู้สึกเนี่ย จริงๆ ถ้าเกิดขับเป็น normal นะครับ ก็จะได้อารมณ์การตอบสนองเป็นเหมือนแบบ eHEV แบบปกติครับ แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าช่วงการออกตัวเสียงตัวเครื่องยนต์ เวลาที่เราเคลื่อนที่ไปกับจังหวะการเติมคันเร่งเนี่ย เรียกว่าเสียงเครื่องยนต์เบาลงกว่าเดิมชัดเจนครับ เวลาที่ปรับมาเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ที่บอกว่าเป็น S Plus Shift แล้วเนี่ย คราวนี้นะครับ เรื่องของพละกำลังการตอบสนอง ช่วงจังหวะการเร่งขึ้นน่ะมันจะมีจังหวะที่เกียร์มีการเปลี่ยนตำแหน่งรู้สึกได้เลยครับ คราวนี้ เร่งเข้าไปแล้วเขาจำลองเหมือนกับ ปื๊ดรอบขึ้นปุ๊บแล้วก็เกียร์เปลี่ยนตำแหน่ง แตะแป้นเบรกปุ๊บเนี่ยเกียร์ก็จะมี จังหวะความรู้สึกจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเกียร์นะ เพราะว่า eHEV คือมอเตอร์ขับเคลื่อนเป็นหลัก แล้วก็ในเรื่องของการทำงานของตัวระบบพื้นฐาน eHEV เนี่ยยังเป็นแบบเดิม แต่ว่ามีการเพิ่มมอเตอร์เข้ามาครับ อีกหนึ่งเซตในตัวรุ่นที่เป็น All Wheel Drive อ่าส่วนของช่วงการชะลอความเร็วแตะแป้นเบรก จะมีความรู้สึกนอกจากเร่งขึ้นจะเป็นการ shift up หรือเกียร์เปลี่ยนสูงขึ้นมีช่วงจังหวะเร่งอืดอืดแล้วเนี่ยเวลาแตะเบรกก็มีการดึงลงเหมือนกับที่เราได้ทดลองใน Prelude นะครับ รวมถึงที่บอกว่าเป็น Next Generation ที่อยู่ในตัว Body Sedan หรือว่าเราคิดว่าน่าจะเป็นตัว ซี อาร์ วี Gen หน้านะครับ Gen ใหม่นะครับที่กำลังจะออกก็เรียกว่าการทดลองในครั้งนี้ครับ การปรับเปลี่ยนของ Next Generation eHEV ของค่าย Honda เนี่ยมีความแตกต่างชัดเจน แล้วก็มีไฮไลท์ ที่ได้เห็นการทำงานของตัวระบบ S Plus Shift นะครับในทุกรุ่นในทุกโมเดลของตัว Next Generation eHEV เลยครับ ครับมาอีกหนึ่ง station นะครับ ซึ่งที่นี่เดี๋ยวเราจะได้ทดลองเจ้า Honda Prelude กันครับ ถือเป็น generation ที่ หก แล้วนะครับสำหรับตัว Prelude มีการปรับหลายส่วน พื้นฐานแพลตฟอร์มตัวรถเนี่ย เหมือนกับตัว Civic Type R แต่ว่าย่อลงมา จุดสำคัญก็คือมีการปรับให้เรื่องของการตอบสนองสไตล์ของชุดช่วงล่างนี่ดูซัดกันตึงนะ สไตล์ของช่วงล่างเนี่ยมี feel อารมณ์ความเป็น จี ที เพิ่มมากขึ้น เป็น Grand Tourer เน้นการใช้งานความโหด ความการตอบสนองของตัวพละกำลังมันจะเป็นสไตล์ไหน จุดที่สำคัญอยากทดลองครับไอ้เจ้า S Plus Shift เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ เรียกว่าเป็นการทดลองแบบสั้นๆนะครับ แต่ว่าได้เห็นการตอบสนองฝั่งของการทำงานของตัวเซตตัวเครื่องยนต์เอง จุดเด่นที่ชอบเลยจากการสัมผัสเจ้า Prelude คันนี้ก็คือตัว S Plus Step ครับ เรื่องของการตอบสนองเนี่ยช่วงจังหวะของ shift มันมี Pedal Shift นะที่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ แต่ว่าช่วงการเร่งขึ้นจังหวะที่มีการเปลี่ยนเป็น step จากชื่อเขาบอกว่าเป็น S Plus Shift เนี่ยนะครับ จังหวะที่เราเร่งออกตัวแล้วก็เหยียบแป้นเบรกในการเข้าโค้งในแต่ละช่วงก็จะมีช่วงของการเปลี่ยนลดตำแหน่งเกียร์ลงให้เอง พร้อมที่จะออกจากโค้งต่อ เรียกว่าเป็นสัมผัสแบบสั้นๆนะได้ความรู้สึกแล้วก็ สไตล์การขับขี่การตอบสนองความโหดอาจจะถูกลดทอนลงมาจากตัว Type R แต่ว่าเรื่องของการใช้งานในสไตล์ จี ที หรือ Grand Tourer เดินทางไกลวิ่งยาวๆ ก็เรียกว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับที่จะทำให้ความสนุกสนานในการขับขี่แบบเดินทางสบายๆสำหรับสองคนทางด้านหน้านะ เอาละครับมาอีกหนึ่ง station แล้วนะครับ คราวนี้เป็นตัวรุ่นโมเดลที่กำลังจะเข้าไทยบอกงี้ก่อนเลย ถือเป็นตัวรถในสไตล์ K-car แล้วก็มีไซส์ขนาดพิกัดแบบ compact แต่ว่าเป็น อี วี ครับ เจ้า Super One นั่นเอง คันที่เป็นคอนเซปต์อยู่ในตัว Japan Mobility Show ในปีนี้นะครับ แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยมีไฮไลท์หลายจุดครับ การมาของตัวรถในรูปแบบที่เป็น อี วี Compact Car จะเห็นว่าถ้าเกิดสำหรับในบ้านเรานะ ตัวระดับราคาการขับขี่หรือว่าในเรื่องของอุปกรณ์ออปชันเนี่ยการมาของตัวค่ายญี่ปุ่นอย่าง Honda หลายคนสงสัยว่าจะมีอะไรเข้าไปใหม่แล้วก็เป็นไฮไลท์ แต่เจ้า Super One คันนี้ครับเขาบอกว่าเป็นระบบ อี วี ก็จริง แต่มีการเซตในเรื่องของรูปแบบเซตแพลตฟอร์ม จะแตกต่างจาก K-car มีการยืดขยายตัวความกว้างของช่วง track ของล้อให้ใหญ่มากขึ้น จากตัวโป่งและก็สไตล์ มันจะมีเรื่องของ feel ความรู้สึกถึงแม้ว่าจะเป็น อี วี แต่จะมีstep การเปลี่ยนเกียร์ให้รู้สึกได้ จะมีเสียงจากการทำงานเวลาเร่งความเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกียร์เปลี่ยนตำแหน่งแบบ shift up หรือว่าแตะเบรกชะลอความเร็วแล้วมีการ shift down ลงมา มี feel จำลองช่วงจังหวะของรอบ เวลาที่เรากดคันเร่งขึ้น เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปลองแล้วก็ดูเรื่องของความรู้สึกการขับขี่ในเจ้าตัว Super One Prototype คันนี้กันครับ ในรายละเอียดของตัวรถจริงๆเนี่ยมันมีโหมดการขับขี่ในหลาย ๆ ฟังก์ชันนะครับ ตั้งแต่ normal mode ไล่มาจน เป็นโหมดที่เป็น boost mode นะครับในเรื่องของการขับขี่ทางนั้นเดี๋ยว มาดูกันครับครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วย normal mode ก่อนเลยนะครับ ความพิเศษของเจ้า Super One เนี่ยถ้าเกิดเราดูเปรียบเทียบความแตกต่างกับตัว เอ็น วัน อี นะที่เป็นไฟฟ้าก็คือในตัวนั้นเนี่ยจะเป็น K-car ก็จะถูกมีกำหนดเรื่องของขนาดไซส์มิติตัวรถ แล้วก็รวมถึง ในเรื่องของพละกำลังด้วยครับ เพราะว่า K-car ในญี่ปุ่นเนี่ยจะถูกคุม เรื่องของพละกำลังแรงม้าอยู่ที่ไม่เกิน หกสิบสี่ แรงม้าเท่านั้นเองนะ เครื่องยนต์ หกร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ตัว เอ็น วัน อี อยากจะเข้าเงื่อนไขของกติกาที่เป็นตัว K-car ก็จะมีแรงม้าไม่เยอะ ในครั้งนี้เนี่ยพอมาเป็น Super One เขาบอกว่าจะเติมความมันใส่ความรู้สึกเข้าไป บนหน้าจอเรือนไมล์เนี่ย มาเลยนะครับ มีเรื่องของตัวแบตเตอรี่ temp ในการขับขี่นี่วิ่งกันแบบต่อเนื่องนะ สาม คิวข้างหน้าแล้วผมมาเป็นคิวที่สี่นะครับ มีเรื่องของพละกำลังกิโลวัตต์ที่จะโชว์บนหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือพละกำลังตัวกิโลวัตต์ที่ออกมาในช่วงระหว่างการขับขี่ครับ เรื่องของตัวตำแหน่งแบตเตอรี่ ถ้าเกิดเราดูเปรียบเทียบกับตัว เอ็น วัน อี เนี่ยมัน ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์ ระยะทางที่มันสามารถวิ่งได้ต่อชาร์จเนี่ย สองร้อยสี่สิ สิบห้า กิโลเมตรนะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ พอมาเป็น Super One เนี่ยยังไม่มีสเปคนะ แล้วก็คันนี้เป็น prototype นะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง สเปคที่ใกล้เคียงกับการใช้งานตัวรถที่จะเป็น production จริงมากขึ้นอีก
Please, please push boost.
อ่ารอบนี้ผมได้สิทธิ์ในการกด boost แล้วครับ โอ้ เสียงมา เสียงมา โอ้โห แล้วก็กดเต็มเลยนะครับ โอ้โหเฮ้ย นี่คือเป็นเป็นเสียงถูกจำลองครับ แล้วก็ได้ feel ความรู้สึกเหมือนกับในการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ครับ แต่เบรก โอ้ มีเสียงแบบดึงแบบ shift down ลงฮะ โอ้โห แล้วก็ control อันนี้คือแกล้งเล่นแรงๆกับเขาเลยนะ เพราะว่าการตอบสนองครับ ช่วงการขับขี่ โอ้โห นี่พอแตะเบรกปุ๊บแล้วก็นี่มี shift down เกียร์ลงครับ การขึ้นเนินแล้วก็อัตราเร่งช่วงจังหวะ การเติมคันเร่งเนี่ย feel ความรู้สึกไม่ได้เหมือนกับดึงแล้วก็ปล่อยพลังการกดคันเร่งแบบเหมือนกับมอเตอร์ของตัวรถ อี วี ทั่วไปนะ แต่ว่าได้ feel ความรู้สึกเหมือนอารมณ์แบบเหมือนเครื่อง หกร้อยหกสิบ ที่มันมีเทอร์โบจัดๆ แล้วก็ได้การตอบสนองพละกำลังในแบบที่นี่เราขับ K-car สำหรับคนที่เคยมาขับ K-car นะจะรู้เลยว่าช่วงล่างมันไม่ไหวอะแล้วก็การเร่งการตอบสนอง
Last lap is please put the long time select mode.
อ๋อ
This is normal mode.
Pedal shift
Uh, paddle shift mode. Yeah.
อ่า seven seven speed
Manual mode. Please.
อ๋อ เอาละเขาบอกว่าลองดูเกียร์หนึ่งก่อนนะฮ่ารอบตัด รอบตัด โอ้โหแล้วก็ shift down โอ้โห เป็น feel ที่ได้อารมณ์เหมือนแบบรถคันนี้มีเกียร์จริงๆครับ แล้วก็ปุ๊บเข้าโค้งเสียงขึ้นอ่ะ ค้างอ่ะ แล้วก็ได้กำลังเร่งขึ้น โอ้โห เฮ้ย ที่เจ๋งมากๆก็คือ K-car ปกติเนี่ยจะถูกคุมเรื่องของตัวระยะฐานล้อไว้ครับ แต่เจ้า Super One เนี่ยมีการปรับเรื่องของระยะฐานล้อให้กว้างมากขึ้น ดูฮะ เล่นเข้าโค้งแบบแรงๆ shift เกียร์ลงนะครับ ถ้าเกิดลงต่ำเกินเนี่ยไม่ลงนะ แล้วก็จังหวะการหักเลี้ยวควบคุม โอ้โห three round หมอ <laughs> ไม่ยอมนะครับเขาไม่ยอมนะครับ ได้ฟัง Presentation กับการได้มาทดลองจริง อันนี้มันคือคนละเรื่องกันเลยจริงๆครับ แล้วก็ได้ความรู้สึกการตอบสนองที่ต้องบอกว่าแตกต่างครับพละกำลังอาจจะไม่ได้จัดจ้านในระดับที่ โอ้โห มันพลิกแล้วก็ต่างจากรถในกลุ่มระดับนี้ แต่ในเรื่องของ feeling การตอบสนอง แล้วก็ช่วงล่างการบังคับการขับขี่นี่มาครบสุดแล้วก็เต็มจริงครับ อ่ะโอ้โห ต้องบอกว่าเกินคาดนะ Super One ที่เขาบอกว่าถูกปรับให้มันมีความสนุกสนานการขับขี่มากขึ้น ผมบอกว่ามากเกินคาด ระยะเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นตัวโป่งล้อที่กว้างออกมามากขึ้นเนี่ยปกติแล้วนะครับ ขนาดไซส์ของ K-car ในญี่ปุ่นเองอ่ะยาวต้องไม่เกิน สามจุดสี่ เมตร กว้างเนี่ย หนึ่งจุดสี่แปด แต่อันนี้เนี่ยระยะนะครับ ช่วงล่างของทางด้านหน้าเนี่ยคอม้ากับช่วงระยะปีกนกถูกขยายให้กว้างมากขึ้นออกมาประมาณจากเดิมกฎหมาย หนึ่งจุดสี่แปด อันนี้กว้างออกมาเกือบครึ่งหนึ่งของตัวระยะขนาดของความกว้างยาง แล้วก็ช่วงล่างการตอบสนอง feel ความรู้สึกในช่วงระหว่างการขับขี่อาการ balance ของตัวรถถือว่าเซตได้ดีเลย ไม่ไม่ใช่ตัวรถ อี วี ที่แบบมีพลังจัดจ้านมากนะครับ แต่ว่าในส่วนของพละกำลังถ้าดูเปรียบเทียบตามกฎหมายของ K-Car ถ้า เอ็น วัน อี เนี่ยนะอยู่สักประมาณ หกสิบสาม แรงม้าเจ้าคันนี้เนี่ย ตอนช่วงกด boost เนี่ยน่าจะบวกอีกสักเกือบเกือบยี่สิบ แรงม้าสำหรับความรู้สึกนะครับ แต่สเปคเขายังไม่บอกว่าคันนี้ยังเป็น prototype อยู่ แต่ว่าจุดเด่นของไฮไลท์เลยคือความละเอียดความรู้สึกสนุกสนานเวลาที่กด boost mode แล้วเสียงเครื่องมารอบสวิงใช้ paddle shift มีการตัดรอบดึง แล้วก็ขับไปกดคันเร่งมี feel ความรู้สึกของตัวเสียงที่ถูกจำลองขึ้นมา แล้วก็ การตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ แล้วจุดเด่นอีกอันหนึงที่เด่นมากก็คือ เรารู้สึกเหมือนรถคันนี้เป็นรถ compact performance ที่มีกำลังขับได้สนุก ในแบบที่ไม่ได้ต้องดึงหรือว่าปล่อยแรงพรวดออกมาแบบรถ อี วี ธรรมดาทั่วไป เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ อารมณ์ในการขับขี่ความสนุกสนานแบบที่ทางวิศวกรบอกจริงๆครับ